สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันเสาร์ 23 พฤศจิกายน 2024 วันนี้นึกถึงนักบุญเคลเมนต์ที่ 1 พระสันตะปาปาและมรณสักขีนะครับก็มีประวัติของท่านก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนิดนึงนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1นะครับก็เป็นอยู่ในศตวรรษที่1เลยนะครับปี 88 ถึงปี 97 นะครับพระองค์มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเคลเมนต์แห่งโรมเราทราบเพียงว่าพระสันตะปาปาเคลเมนต์เป็นชาวโรม และได้รับทุกข์ทรมานเพราะการเบียดเบียนคริสตชนในยุคนั้นนักบุญเปโตรน่าจะเป็นผู้โปรดศีลล้างบาปให้และแต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาต่อจากพระสันตะปาปาอนาเคลตุสในปีค.ศ. 88 พระสังฆราชเคลเมนต์จากข้อเขียนของนักบุญอิเรนิอุสระบุไว้ว่าท่านคือผู้เขียนจดหมายไปถึงชาวโครินธ์ตำหนิพวกเขาที่มีใจโลเลเรื่องความเชื่อและเพื่อยุติข้อขัดแย้งเรื่องอำนาจสูงสุดของพระสันตะปาปาซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายจิตจดหมายนี้เป็นที่ยอมรับของคริสตชนในยุคแรกและถูกกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ เช่นเดียวกับจดหมายอื่นๆด้วยต่อมาภายหลังได้ถูกแยกออกจากสารบบพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ เนื้อหาของจดหมายนี้ช่วยให้เราเห็นความเชื่อของคริสตชนในยุคแรกคำสอนด้านศีลธรรมและคุณค่าของการเป็นมรณสักขีเพื่อความเชื่อ ตำนานเล่าว่าท่านถูกขับจากกรุงโรมในสมัยของจักรพรรดิทราจันถูกส่งไปทำงานหนักในเหมืองแห่งหนึ่งก่อนจะถูกปลงพระชนโดยใช้สมอเรือถ่วงทิ้งลงในทะเลให้จมน้ำตายแต่ตุเรียนนักเทวศาสตร์และก็เป็นอาจารย์ซึ่งประพันธ์เรื่องราวความเป็นมาของพระศาสนจักรในยุคต้นได้บันทึกไว้ว่างานประพันธ์จำนวนมากของพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1แสดงชัดเจนถึงความเคารพที่บรรดาคริสตชนมีต่อพระองค์ผ่านทางธรรมนูญของสันตสำนักซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าร่างโดยบรรดาอัครสาวกซึ่งเป็นกฎหมายพระศาสนจักรที่สมบูรณ์ที่สุดของกฎหมายที่รวบรวมในยุคต้นเชื่อกันว่าธรรมนูญเหล่านั้นเขียนด้วยภาษาซีเรีย ส่วนบทจดหมายที่พระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1ทรงเขียนนั้นถึงชาวโครินธ์ฉบับแรกนั้นตีพิมพ์ในปี 1973 นี่นะครับนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆก็เนื่องจากเป็นยุคแรกเลยนะครับศตวรรษแรกหลังจากพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ ไปได้ 50 ปีก็พระบุญเปโตรก็เป็นนะครับเป็นสันตะปาปาองค์แรกใช่ไหมก็สืบต่อมาแล้วก็บรรยะว่าท่านพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่1เนี่ยเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่4นะครับองค์ที่4หน้าที่ของท่านก็คือต้องถูกเบียดเบียนถูกตามล้างตามผลาญนะจากจักรวรรดิโรมันเพราะว่าตอนนั้นเป็นยุคของการเบียดเบียนนี่แหละก็มีมรณสักขีเกิดขึ้นมากมายที่ยอมตายและก็ที่ยืนยันถึงความเชื่อและพระสันตะปาปาเคลเมนต์ก็เป็นท่านหนึ่งที่ถูกจับและก็ถูกเนรเทศถูกไปทำงานหนักในเหมืองและอื่นๆนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ถูกฆ่าตายโดยถูกถ่วงน้ำใช้สมอเรือแล้วก็ถ่วงน้ำตายนี่คือชีวิตของพระสันตะปาปาเพราะนั้นในความยากลำบากในการถูกเบียดเบียนคริสตชนก็เข้มแข็งแล้วก็รวมกลุ่มแล้วก็ยืนยันยืนหยัดแม้จะต้องตายเราจึงเห็นว่าในสมัย แรกเริ่มนั้นก็มีผู้ที่กลับมาหันเชื่อในพระเยซูเจ้าคำสอนของพระองค์มากมายแล้วก็ตายเป็นมรณสักขีเยอะแยะ แม้พระสันตะปาปาเองก็ถูกฆ่าตายเหมือนกันเป็นมรณสักขีเหมือนกันเราจะเห็นความตายด้วยการยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าความรักของพระเป็นเจ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคแรกก็เข้มข้นมากเลยนะแล้วก็มีเป็นเหมือนกับเชื้อแป้งที่ทำให้คำสอนทำให้พระเยซูเจ้านั้นเป็นที่รู้จักทำให้ข่าวดีความรักของพระองค์นั้นเป็นที่รู้จักกว้างไกลออกไปทั่วโลกนะครับจนบัดนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นที่น่าวิตกกังวลเหมือนกันเพราะปัจจุบันความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้าในศาสนาก็ลดน้อยถอยลงไปก็คนก็ถือวัตถุนิยมและก็การประจนล่อลวงต่างๆนั้นก็เข้ามาในรูปแบบของ วัตถุซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เลยทำให้ความเชื่อในพระเป็นเจ้านั้นลดน้อยถอยลงไปเริ่มตั้งแต่ในประเทศยุโรปอเมริกาปัจจุบันก็ลามมาถึงเอเชียแล้วนะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตอันหนึ่งก็คือ ในประเทศที่ยังอยู่กับความลำบากความยากจนความอะไรเงี้ยความเชื่อยังพอจะเข้มแข็งอยู่เพราะว่า ในความยากลำบากนั่นเอง จะเห็นพระเมตตาของพระเป็นเจ้าก็จะมีความรักของพระองค์โดยผ่านทางบรรดามิชชันนารีผ่านทางผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือให้พวกเขานั้นเจริญชีวิตแล้วก็คิดถึงพระเจ้าและมาเป็นสมาชิกของพระศาสนจักรมาล้างบาปเป็นจำนวนมากมายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้อย่าหลงยึดติดในทรัพย์สมบัติหรือว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือทาง วัตถุเท่านั้นแต่ว่าเราต้องให้ความเข้มข้นความเชื่อของเรานั้นเจริญเติบโตและมั่นคงถาวรด้วยไปพร้อมๆกันนะครับชีวิตเราถึงจะมี balance ถึงชีวิตเราถึงจะดำเนินไปอย่างมีสันติสุขที่แท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ